สวัสดีครับพี่ๆสวัสดีครับ วันนี้ ผมจะ มาทำเรื่องราวของ คาวาซากิ เดอะซีรี่ แล้วกันครับ เป็นรุ่น เค ที หนึ่งสอง นะครับ เค ที หนึ่งสอง ก็อย่างนี้ นี่ นี่คือ เค ที หนึ่งสอง เนี่ยตัวกลางเนี่ย ครับ นี่สภาพมาจากญี่ปุ่นนะครับ เก่าจากญี่ปุ่น เค ที หนึ่งสอง นะครับ เป็นของค่ายคาวา และผมเข้าใจว่า ตัวนี้น่าจะเป็นตัวเล็กที่สุดของคาวานะครับ เค ที หนึ่งสอง นะ ในความเข้าใจของผมนะ เพราะว่า ที่เห็นคาวามาก็มีตัวนี้แหละที่เล็กที่สุด หรืออาจจะมีเล็กกว่านี้ก็ได้ แต่ผมยังไม่เคยเห็นนะครับ นี่คือเล็กที่สุด ส่วนตัวผมจะเรียกมันว่ารุ่นหอยโข่ง รุ่นหอย คาวาหอยคาวาอย่างเงี้ย นะครับ หน้าตาจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราจะหยิบขึ้นมาทำนะครับ เดี๋ยวเราจะหยิบขึ้นมาทำให้มันพร้อมใช้ นะครับ นี่ดูสภาพ before เอ้ย before ก่อน before นี่คาวาซากิ นี่ และนี่ก็คือ หอยคาวานะครับ เค ที หนึ่งสอง นั่นเอง นี่คือ after นะครับ หลังจากที่เราบิ้วมันทุกอย่างแล้ว ทำความสะอาดเก็บงาน ล้างคาบู เปลี่ยนอะไรที่มันเสียทุกอย่างออกไปหมดแล้วนะครับ นี่เดี๋ยวพาชมครับ นี่สวิตช์เราก็ติดตั้งให้ใหม่ สวิตช์จับ แฮนด์ แฮนด์เปลี่ยนใหม่ คันเร่งเปลี่ยนใหม่ อ่า ติดตั้ง ใบมีดและบังหญ้าให้เรียบร้อย นะครับ ก้านก็ยังเดิมนะครับ ปลอก ตัวนี้เราออกถอดออกหมดเลยนะครับ ไม่ใช้ เราจะใช้เป็นแฮนด์เขาควายแบบนี้ นี่คือรุ่น เค ที หนึ่งสอง เห็นไหมครับ เห็นไหมเอ่ย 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 อ่า เค ที หนึ่งสอง เอ ดี อ่า เก่าจากญี่ปุ่นนะครับ ผมพยายามที่จะนะครับแปลสติกเกอร์ที่อยู่บน ลานสตาร์ทตรงเนี้ย มันแปลว่าอะไร เราก็ใช้ translate เข้าไปแปลนะครับ ก็ปรากฏว่าเขาเขียนว่า ตัวเนี้ยมันทำงานได้ สองร้อยห้า นาทีถึง สองร้อยห้าสิบ นาที ต่อน้ำมันหนึ่งถัง มันประหยัดขนาดนั้นเลยครับ แล้วมันเล็กขนาดไหน พี่ดูนะครับ เห็นฝ่ามือผมไหมครับ เนี่ย มันเล็กนิดเดียวเอง เห็นไหมครับ เล็กนิดเดียวเอง เมื่อเทียบกับเคียวริสึ ตัวตัวก่อนนะครับ สองฝ่ามือปิดไม่อยู่ อันนั้นตัวใหญ่ นี่คือตัวเล็กนิดเดียวเลย เห็นไหมครับ แต่รอบมันจัดจ้านมาก รอบมันจัดจ้านมาก แล้วสิ่งที่ผมอยากรู้ที่สุดก็คือว่าไอ้ตัวเล็กแค่เนี้ย มันจะตัดอะไรเข้า แล้วมันจะไปตัดหญ้าได้ไหมทำไมญี่ปุ่นถึงใช้เล็กขนาดนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะเอาไปลองครับ ลองกับทางเข้าบ้านเรานะครับ ลองกับทางเข้าบ้านเราที่มีหญ้านั้นหนาสูงๆเท่าอกเลยนะครับ นี่ผมประกอบเสร็จแล้ว เดี๋ยวผมจะไปตัดจริงให้ดูนะครับ ผมก็อยากรู้เหมือนพี่ๆอยากรู้เหมือนกันนะครับ ว่าญี่ปุ่นเขาใช้งานตัวเล็กแค่นี้มันจะไปตัดอะไรได้ กับหญ้าบ้านเราบ้านเขามันต่างกันไหมอ่าเดี๋ยวผมจะลองดู เดี๋ยวตามกันไปชมครับอ่าแล้วตอนนี้เราก็มาถึงสถานที่ ที่เราจะเอาเจ้า เค ที หนึ่งสอง นะครับ เข้ามาตัดแล้วนี่ ดูดูความสูงของต้นหญ้านะครับอ่ะนี่ผมจะเอาขนาดเท่ากันกับ กับเครื่องนะ เห็นไหมครับ มันสูงนะครับ ถ้าผมไปยืนนี่ก็คือว่า เลยเอวขึ้นไปครับ น่าจะอกเลยนะครับ และ ความโตของหญ้าที่นี่ นะครับ เห็นไหมครับ มันเป็นหญ้าประเภทนี้นะครับ ถ้ามันเข้าก็แสดงว่ามันใช้ได้กับหญ้าที่เล็กกว่านี้ เช่นหญ้าอย่างเงี้ย นะครับ สบายสบายเลย ผมแค่อยากรู้ว่าญี่ปุ่น ทำไมเขาถึงมีไซส์เล็กขนาดนี้ เขาไปตัดอะไร แล้วเอามาตัดใช้งานบ้านเราได้ไหมนะครับ ตัวนี้เมื่อรวมอุปกรณ์แล้วนะครับ น้ำหนักจะอยู่ประมาณ ห้ากิโลกว่า ห้ากิโลกว่าๆนิดนึงไม่ไม่น่าจะถึงหกนะครับ มันจะอยู่ในไซส์กลางๆ น้ำหนักนะครับ เมื่อที่พูดถึงน้ำหนักนะ มันจะไม่เบาเกินไปและไม่หนักเกินไป ตัวนี้จะอยู่กลางๆนะครับ พอสะพายได้ครับ พอสะพายได้ เดี๋ยวเรามาลองงานจริงดูครับ เดี๋ยวผมจะตัด โซนด้านหน้านี้นะครับ ว่าเจ้า เค ที หนึ่งสอง มันทำได้แค่ไหน เดี๋ยวมาลองสตาร์ทดูก่อนนะครับ ตัวนี้มันสตาร์ทง่ายนะ ลองดู ก็ถือว่าตัดสนุกดีครับ มันเข้านะครับ มันเข้า อืม เดี๋ยวไปดูผลงานนิดนึงนะครับ นี่ มันเข้า มันใช้ได้นะครับ คือรอบมันจัดนะครับ เมื่อกี้คือเร่งไม่ค่อยสุดเท่าไหร่ ก็ใช้คันเร่งแบบ แง้นๆนะครับ มันเลยตัดสนุกนะครับ น้ำหนักก็ไม่มีไม่เยอะ น้ำหนักตัวเครื่องนะครับ ไม่มากสะพายได้ไม่เมื่อย นี่นี่ผลงานนะครับ ถือว่าใช้ได้เลยครับ ใช้ได้ เนี่ย นะครับ ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้ อ่า เค ที หนึ่งสอง นะครับ คาวาซากิ นะครับ ตัวนี้ราคาไม่แพงนะครับ เปิดที่ สามพันสามร้อย บาทรวมส่งนะครับ พร้อมอุปกรณ์พร้อมตัดนะครับ รับประกัน หนึ่ง เดือนนะครับ และดูแลให้ตลอดอายุการใช้งานกับเจ้า เค ที หนึ่งสอง คาวาซากิ ครับ คลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้ครับ กับเรื่องราวของ เค ที หนึ่งสอง เดอะซีรี่ นะครับ สวัสดีครับ